อุ๊ <laughs> วันนี้มีเรียนไวโอลินนะคะนารินแต่ที่ลงมาญาติกันค่ะสองพี่น้องญาติ พ่อกัน
Get down. Get down. Get down.
ญาติพ่อกันญาติพ่อกัน
Down. Good girl.
ญาติพ่อกันคักหลาย
Nice duck. You have a nice duck. I like it. Yes, dear.
สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนมากับบรรยากาศที่หนาวเย็นอีกแล้วค่ะวันนี้ อากาศ แดดดีค่ะน้องณลินออกไปโรงเรียนแม่บ้านเห็น แดดแจ่มดีแม่บ้านเลยออกมาเก็บภาพบรรยากาศหน้าบ้านให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะคะเนาะ นี่เลยค่ะ ดูแมงมุมยักษ์อยู่นั่นค่ะ ตัวหุ่น หุ่นหญ้าของเขา หุ่นฟางของเขานะคะเนาะ แล้วก็ ดาวเรืองเนี่ยค่ะหน้าหนาวมาแล้วก็ยังสวยยิ่งสวยยิ่งงามเนาะโอ้ย ดูแอปเปิลไว้จะเก็บจะเก็บไม่ได้เก็บสักทีค่ะจนจะหมดแล้วก็ลอกเอาไปกินจนจะหมดแล้ว นี่แหละค่ะบรรยากาศหลังน้องนักเรียนไปโรงเรียนนะคะดูลาเวนเดอร์เนี่ยค่ะดอกตลอดค่ะให้ดอกตลอด ดอกรอบสามรอบสี่แล้วค่ะนี่ รอบแรกนี่แห้งแห้งรอบเนี่ยสุดท้ายค่ะคือจะเป็นสุดท้ายแล้วเพราะว่าหนาวเย็นแล้ว ระหว่างน้องณลินออกไปเรียนก็บ่าย พอดีเนาะบ่ายๆ เขาก็มาส่งของที่แม่บ้านช้อปปิ้งออนไลน์เช่นอ่ะแม่บ้านจะให้ดูกางเกงยีนตัวแรกนะคะเนาะ นี่ มันก็จะใส่ถุงมาให้อย่างดีนะคะจากเว็บไซต์ชีอิน แม่บ้านสั่งกางเกงยีน กางเกงยีนเอวสูงมาหาตัว ประมาณนี้ ตัวนี้ขาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูทั้งหมดห้าตัวนะคะเนาะ ถุง มากับถุง เนี่ยค่ะ มาทั้งหมดห้าตัวแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไปนะคะเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอวประมาณเนี่ยตัวเนี่ย ห้าตัวสีคล้ายๆกันล่ะค่ะ สีคล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแปลกๆเอ้ยลูโมอ๋อนี่ค่ะนี่นี่นี่ตัวนี้กระเป๋าขางประมาณนี้หาตัวแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเสื้อเอากางเกงวางไว้ก่อนหาตัวกางเกงยีนหาตัวจะเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะแม่บ้านก็สั่งกางเกงยีนมาเพิ่มอีกค่ะเสื้อประมาณนี้นะคะกางเกงที่ใส่นี่ก็มาจากชีอินนะคะเนี่ยมาจากชีอินเช่นกันค่ะแม่บ้านเอาเสื้อมาสองตัวเพราะว่างวดที่แล้วสั่งมายี่สิบกว่าตัวตัวที่สองเนี่ยประมาณนี้เลยค่ะโอ้ยไปละค่ะพ่อบ้านออกไปรับน้องณลินพอดีภูมิใจภูมิใจกางเกงได้มาเนื้อผ้ากะโอเคอยู่ค่ะถูกๆค่ะกางเกงจากเว็บไซต์ชีอินตัวหนึ่งก็ประมาณยี่สิบห้าเหรียญ
Paul, lay down. Good girl.
Look at that. Look at that.
Only that last time.
What do you think? Huh, Cookie?
Good.
<laughs> What do you think, Cookie? <laughs> มันหยุดโรงเรียนก็จะประมาณเนี้ยค่ะน้องมาสวยๆบอขนมจีนแบบนี้แยกจานกันนะคะวันนี้แม่บ้านมีอาการไออีกแล้วพ่อบ้านเอาวัดมาให้มันนะแซ่บคักพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องเย็นมาแม่บ้านก็นี่ค่ะ เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอากาศนอกบ้านหนาวเย็นก็ทำ chili again นะคะเด้อเฮ็ด chili again โอ้ยเฮ็ด chili อีกแล้วค่ะเฮ็ด chili อีกแล้วค่ะเนี่ย chili เนื้อเนาะค่ะเนาะมาเนี่ยแม่บ้านก็ใช้พริก chili ลงไปประมาณนี้เอาลงไปผัดเลยค่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายตามใจคุณค่ะบ่ต้องกะบ่ต้องเกณฑ์กะด้วยสายตาประมาณเนี้ยค่ะแม่บ้านทำอาหารก็จะประมาณนี้ค่ะเรารู้แหละค่ะว่าเราใส่ประมาณไหนเนื้อประมาณมะเขือเทศที่เขาบดในกระป๋องนี้ลงเลยค่ะเนี่ยประมาณนี้ค่ะ แม่บ้านใส่มะเขือเทศสองกระป๋องนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดหวานค่ะบ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ แต่แม่บ้านชอบใส่ข้าวโพดค่ะ แล้วก็ถั่วแดง นี่เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันก็เรียบร้อยค่ะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ล่ะค่ะ เสิร์ฟได้ค่ะ ทางนั้นสวยเลยค่ะ ก็จะเสิร์ฟประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปกินกับขนมปังค่ะ
Stop it. Cookie, down.
Oh, she just misses us, April. She misses us.
Down.
Right, Cookie, you miss us?
Down.
That's fine.
Cookie, get down. Down.
Oh, you miss us, Cookie? Did you miss us?
Cookie, get down off the couch.
Okay.
Can you just put her down? There's not enough room.
No, there's plenty of room, Cookie.
No, there's not.
There's plenty of room. See?
No, it is not.
See, she's making room. She's making room.
That's not Conda's room.
Oh, do not put, it's not a, uh, it's not a paw screen.
So get her off the couch.
It's a touch screen, Cookie.
Get her off the couch, Cookie. Down. What?
Whenever you're ready. Yeah, that, that was much better, right?
ว้า ว You jealous?
Almost made. What, Cookie? <laughs>
No, you don't want to jump on. Jump in and jump in.
So I can just sit like.